สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติวฟิสิกส์ by ครูพี่เต้ยนะฮะและวันนี้นะลูกสิ่งที่เราจะมาติวกัน เราจะมาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องของความร้อนแฝงนะคะและถ้าน้องถามพี่ว่าความร้อนแฝงคืออะไรใช่ไหมง่ายๆค่ะลูกความร้อนแฝงตัวเนี้ยมันจะหมายถึงความร้อนนะครับ ที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะโอเคไหมพูดง่ายๆก็คือเนี่ยถ้าเกิดสมมติน้องมีของแข็งอยู่ก้อนหนึ่งมีของแข็งอยู่ก้อนหนึ่งสมมติเป็นน้ำแข็งก็ได้ใช่ไหมแล้วน้องต้องการจะเปลี่ยนจากน้ำแข็งเปลี่ยนจากน้ำแข็งให้กลายเป็นน้ำเปลี่ยนจากน้ำแข็งให้กลายเป็นน้ำสิ่งที่น้องต้องทำคืออะไรจ๊ะน้องก็ต้องเอาความร้อนใส่เข้าไปมองออกใช่ไหมแล้วความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะตัวนี้แหละที่เขาเรียกมันว่าความร้อนแฝงนะคะแล้วพอน้องรู้จักความร้อนแฝงปุ๊บก่อนที่เราจะไปดูการคำนวณนะฮะพี่ต้องบอกน้องก่อนนิดนึงนะลูกว่าถ้าเกิดว่าถูกเปลี่ยนสถานะนะครับช่วงที่เปลี่ยนสถานะน้องจำไว้เลยค่ะว่าอุณหภูมิจะเป็นไงลูกอุณหภูมิจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสงสัยเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละลูกอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงเขาก็เลยเรียกความร้อนตัวนี้ว่าความร้อนแฝงนะฮะเพราะว่าคำว่าแฝงมันน่าจะแปลว่าซ่อนเร้นหรือเปล่า นะพี่ไม่แน่ใจนะคะอ่ะเอาไว้ตรงนั้นเป็นภาษาไทยแล้วกันลูกช่างมันนะคะช่างมันทีนี้พอน้องรู้จักความร้อนแฝงปุ๊บพอน้องรู้จักความร้อนแฝงปุ๊บสิ่งที่น้องต้องทำให้ได้ก็คืออะไรจ๊ะน้องก็ต้องสามารถคำนวณหาอีกความร้อนแฝงตัวนี้ให้ได้ใช่ไหมคะแล้วพอน้องจะหาว่าความร้อนแฝงเป็นเท่าไหร่น้องหาได้ไหมหาได้นะครับน้องหาได้ง่ายๆจาก common sense เลยนะฮะหลายคนอาจจะถามพี่บอกพี่ common sense อะไรนะฮะพี่อยากให้น้องนึกตามพี่ง่ายค่ะว่าถ้าเกิดสมมตินะลูกน้ำแข็งที่น้องเอามาละลายมีมวลมากนะน้ำแข็งก้อนใหญ่เลยแน่นอนที่สุดความร้อนที่น้องต้องใช้ก็ต้องมีค่าเป็นไงลูก ความร้อนที่ใช้ก็ต้องมีค่ามากใช่ไหมฮะในทำนองกลับกันลูกถ้าเกิดน้ำแข็งที่เอามามีมวลน้อยนะครับความร้อนที่น้องใช้ในการละลายก็มีค่าเป็นไงจ๊ะมันก็มีค่าน้อยจริงไหมฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะว่าเนี่ยอีความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะตัวนี้จะขึ้นอยู่กับอะไรคะ มันจะขึ้นอยู่กับมวลของสารที่น้องต้องการเปลี่ยนสถานะจริงไหมก็คือ Q เป็นไงลูก Q แปรผันตรงกับ M นะจ๊ะแล้วพอน้องรู้ว่า Q แปรผันตรงกับ M ปุ๊บแน่นอนที่สุดลูกเครื่องหมายแปรผันเครื่องหมายแปรผันน้องเปลี่ยนเป็นอะไรได้จ๊ะเปลี่ยนเป็นเท่ากับค่าคงที่คูณได้จริงไหมแล้วค่าคงที่นั้นเราใช้ตัว L ทันนะฮะแล้วพอน้องเปลี่ยนแปรผันเป็นเท่ากับค่าคงที่คูณน้องจะได้ทันทีจ้ะว่าเนี่ยความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะตัวนี้จะเท่ากับอะไรลูก ตัวนี้จะเท่ากับมวลคูณกับอะไรคะค่าคงที่ L นะครับจบน้องก็ได้สูตรในการคำนวณหา Q ที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะ Q เท่ากับ ml นะฮะ โดยที่ Q ก็คืออะไรจ๊ะ Q ก็คือความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นจูลนะฮะ หรือเป็นแคลอรี่ก็ได้อะที่โรงเรียนน้องชอบใช้หน่วยเป็นแคลอรี่ใช่ไหมฉะนั้น Q เอาเป็นหน่วยแคลอรี่ก็ได้นะฮะ ในขณะที่ M ก็คืออะไรครับ มวลของสารที่น้องเอามาเปลี่ยนสถานะหน่วยเป็นกรัมใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องมีตัวนี้เป็นแคลอรี่ ตัวนี้เป็นกรัม ฉะนั้นชัดเจนที่สุดเลยลูก อีค่าคงที่ L อีค่าคงที่ L ก็มีหน่วยเป็นอะไรคะ แคลอรี่ต่อกรัม จริงไหม หรือก็คือพลังงานที่เปลี่ยนสถานะของสารมวล1กรัม มองออกป่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติพี่บอกว่าเนี่ย ค่า L เท่ากับ 80 แคลอรี่ต่อกรัม ใช่ไหมฮะ ทุกคนเห็นทันทีจะเปลี่ยนสถานะของมวล1กรัมต้องใช้เท่าไหร่ลูก 80 แคล ทันพี่ไหมทันนะฮะ แล้วอีกค่าคงที่ L อีกค่าคงที่ L ตัวเนี้ยน้องต้องจำชื่อมันนิดนึง มันมีชื่อว่าความร้อนแฝงจำเพาะนะฮะความร้อนแฝงจำเพาะ ฉะนั้นถ้าสมมติโจทย์บอกความร้อนแฝงจำเพาะมา น้องจำไว้เลยค่ะว่าโจทย์บอกอะไรลูก โจทย์บอกค่า L ทันพี่ไหมโอเคนะฮะอ่ะแล้วพอน้องได้สูตรนี้ปุ๊บ หลายคนอาจจะถามพี่ว่าพี่ลองยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมนะฮะ เพราะจริงๆ สูตรง่ายมากเลยเนาะ Q เท่ากับ ml นะฮะ หลายคนอาจจะบอกว่าเนี่ยง่ายเหลือเชื่อไม่กล้าเชื่อว่าหนูจะคิดได้นะฮะ งั้นลองมาดูตัวอย่างดีกว่าลูก มาดูตัวอย่างดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติพี่บอกว่าพี่มีน้ำแข็งก้อนหนึ่งพี่มีน้ำแข็งก้อนหนึ่งนะฮะ แล้วพี่บอกว่าค่า L ในการหลอมละลายจากน้ำแข็งกลายเป็นน้ำคือ 80 แคลอรี่ต่อกรัมนะฮะ แสดงว่าน้องจะหลอมมัน 1 กรัมต้องใช้พลังงาน 80 แคลอรี่ จริงว่า แล้วพี่บอกว่าเนี่ยน้ำแข็งที่เอามานะฮะ มีมวลเท่ากับ 200 กรัม มีมวลเท่ากับ 200 กรัมนะครับ ถ้าพี่ต้องการจะหลอมตัวเนี้ย หลอมน้ำแข็งตัวเนี้ยให้กลายเป็นน้ำทั้งหมดนะฮะ ให้กลายเป็นน้ำทั้งหมด โดยที่น้ำแข็งก็มีอุณหภูมิ0องศานะลูก หลอมเป็นน้ำก็อุณหภูมิ0องศา เห็นไหม ตอนที่มันหลอมละลายอุณหภูมิไม่เปลี่ยน ทันนะฮะ พี่ถามว่า เฮ้ย แล้ว Q อ่ะ พลังงานความร้อนที่ต้องใช้ในการหลอมละลายครั้งนี้ จะมีค่าเป็นกี่แคลอรี่นะฮะ แล้วพอน้องจะหาว่า Q ที่ใช้เป็นกี่แคลอรี่ น้องหาได้ปะหาได้ใช่ไหมฮะ น้องก็หาได้ง่ายๆจากสูตรเลยลูก จากสูตรนี้เลย Q เท่ากับ ml ใช่ไหมฮะ เอามวลคูณกับค่าคงที่ L นะจ๊ะ แล้วน้องก็จัดการคูณเลขเลยลูก มวลคือเท่าไหร่คะ 200 กรัมใช่ไหมมวลคือ 200 กรัมนะครับ แล้วก็คูณกับค่า L ค่า L คือเท่าไหร่ลูก 80 แคลอรี่ต่อกรัมใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องคูณกันปุ๊บ ชุ่มๆ น้องตอบทันทีค่ะ ว่าเนี่ยค่า Q ที่ต้องใช้คือเท่าไหร่ลูก 16,000 แคลอรี่ โอเคไหม จบ น้องก็ได้ตัวเนี้ยเป็นคำตอบ ทันนะฮะ ฉะนั้นน้องเห็นทันทีนะลูกว่าเนี่ยความร้อนที่ในการเปลี่ยนสถานะ น้องหาง่ายๆจากสูตรเลยฮะ Q เท่ากับ ml โอเคไหมอ่ะแล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปนะฮะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปพี่อยากจะโน้ตตรงนี้กับน้องก่อนแล้วกันค่ะสั้นๆนะครับเป็นโน้ตที่น้องต้องรู้นะฮะ บางคนอาจจะบอกเฮ้ยโน้ตไม่สำคัญพี่บอกก่อนโน้ตอันนี้เป็นโน้ตที่น้องต้องรู้ลูกนะฮะและโน้ตที่น้องต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งค่า L ค่ะลูกค่า L นะฮะค่า L ที่ใช้ในการเปลี่ยนจากน้ำแข็งกลายเป็นน้ำนะครับตัวนี้น้องต้องรู้นะคะลูกว่ามันเท่ากับ80แคลอรี่ต่อกรัมโอเคป่ะก็คือตัวเลขที่พี่ใช้เมื่อกี้นี้เลย ทันนะฮะต้องจำให้ได้นะฮะข้อสอบไม่บอกมา โอเคนะครับในขณะที่โน้ตที่2ค่ะโน้ตที่2ที่น้องต้องรู้ก็คือค่า L ที่ใช้ในการเปลี่ยนจากน้ำกลายเป็นไอน้ำนะฮะ vapor คือไอน้ำนะฮะและถ้าน้องเปลี่ยนสถานะจากน้ำเป็นไอน้ำน้องจำไว้เลยค่ะว่าค่า L ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก50แคลอรี่ต่อกรัมโอเคไหม50แคลอรี่ต่อกรัมนะฮะและโน้ตสุดท้ายค่ะลูกโน้ตสุดท้ายโน้ตที่3นะฮะโน้ตที่3ที่น้องต้องรู้นะครับจากสูตร Q เท่ากับ ml นะฮะถ้าเกิดโจทย์ใช้ พลังงานเป็นจูลนะฮะใช้มวลเป็นกิโลกรัมนะฮะ อีตัวความร้อนแฝงจำเพาะที่น้องใช้น้องต้องใช้หน่วยเป็นอะไรลูกจูลต่อกิโลกรัมทันพี่ไหมใช่ป่ะเพราะกิโลกรัมตัดกิโลกรัมได้อะไรลูกได้จูลทันนะฮะจบแค่นี้เองนะฮะฉะนั้นสรุปลูกสรุปนะฮะความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะความร้อนที่ในการเปลี่ยนสถานะน้องหาได้จากสูตรเลยคะ Q เท่ากับ ml